เจริญพรท่านผู้ชมวันนี้มีแขกพิเศษโอ้ยมาเยี่ยมเลย มาเยี่ยมหลวงพ่อพระอาจารย์สังคม เดี๋ยวมาจากไหนเดี๋ยวให้รู้จักกันเอาเองนะท่านผู้ชมนะวันนี้ ก็มีความรู้สึกดีใจ โอ้ยเป็นโยมดูแลอุปถากหลวงพ่อมาตั้ง21 ปีแล้วเนี่ยอยู่ไกลกันเลย <laughs> อยู่ไกลยังมาจากไหนครับพี่
จากอเมริกาค่ะ
อยู่รัฐไหนเอ่ย
แคลิฟอร์เนียค่ะ
เป็นยังไงถึงได้มาเยี่ยมพระอาจารย์สังคมถึงนี่
ก็คิดถึงท่านอาจารย์นะคะ <laughs> ก็เลยมาเยี่ยมแล้วก็มาชมสถานที่ด้วยค่ะที่ท่านสร้างขึ้นมานะคะ สวยงามมาก
มากับใคร
มากับพี่ๆค่ะ แล้วก็พี่สาวนี่ก็มาจาก วอชิงตันสเตท
สาธุสาธุ มาเยี่ยมจนได้ถึงที่นี่ แล้วจะมาอยู่กี่วัน
ของเจี๊ยบนี่อยู่ประมาณสัก3 อาทิตย์ค่ะแต่พี่สาวเขากลับเดือนหน้าก็คงเดือนกว่านะคะ
ท่านผู้ชมพระอาจารย์สังคมนี่รู้จักพี่เจี๊ยบ ตั้ง21 ปีเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่นู่นตั้งแต่หลวงปู่สุวัต ที่วัดภูริทัตตวนาราม รู้ตั้งแต่เจ้าบีเจ้าอะไรนะคุณหมอเจ้าไบรอันตัวเล็กๆท่านผู้ชม วันนี้ โยมพี่เจี๊ยบมาเยี่ยมขอบคุณอนุโมทนาเดี๋ยวเราไปเดินดูเจดีย์กันมาไปเดินดูรอบๆครับท่านผู้ชมครับพา โยมพี่เจี๊ยบกับโยมคุณป้ามาเยี่ยมศูนย์ ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องท่านผู้ชมครับนี่แหละวัดเล็กๆวัดเล็กๆสร้าง วันนี้เป็นพูดง่ายๆเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันกัลยาณมิตรมานานครับ อุตส่าห์มาเยี่ยมจนถึงมาบเอื้อง ท่านผู้ชมครับ นี่คือศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องเพื่อเศรษฐกิจพอเพียง นี้ พระพลังแผ่นดินพี่เจี๊ยบ พระพลังแผ่นดินหรือ The Earth Power Buddha นี่ครับท่านผู้ชมครับ The Earth Power Buddha ครับซึ่งเราทำแล้วก็เพื่อที่จะน้อมถวายเป็นพุทธบูชานะครับในช่วงพุทธชยันตรี 2,600 ปีพุทธชยันตีเฉลิมราชครับ ข้างบนโน้น ก็จะเป็นภาพวาด พระมหาชนกครับ ภาพวาดพระมหาชนกซึ่งวาดโดยศิลปินแห่งชาติ ชื่อว่าท่านศาสตราจารย์ปรีชาเถาทองครับ วาดให้เรา ครับเป็นเรื่องราวของพระมหาชนกครับ อย่างที่ท่านทุกคนก็รู้ว่าเคยอ่านวิชาพระมหาชนกไหมครับ ความเพียร ใช่ของพระพุทธของ พระพุทธเจ้าสมัยหนึ่งครับ ใช่ครับ จากศิลปากรวาดเสร็จก็เอามาติดครับ มาติดไว้ข้างบน ติดไว้ ท่านผู้ชมครับ พื้นตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นไม้ อีสานเอิ้นว่าไม้กันเกรา ขอโทษ ภาษาไทยไม้กันเกรา แต่ภาษาอีสานเอิ้นว่าไม้มันป่า ไม้มันปลาครับ ไม้กันเกราเป็นไม้สิริมงคล และใช้ปูพื้นครับ แล้วก็ดิน พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ย เราได้ดินจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ มาปั้นขึ้นรูป และพยายามที่จะปั้นเป็นพระพลังแผ่นดิน จนวันนี้ครับท่านผู้ชม ก็รวบรวมดินจากทั่วโลกครับ มาประดิษฐานนะครับ หรือมาไว้ในพระมหาธาตุเจดีย์ในพระพุทธรูปนี้ครับ พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ขณะนี้อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องเพื่อเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้โยมพี่เจี๊ยบครับ มาจากแคลิฟอร์เนียมาเยี่ยมกับพี่ๆ พี่สาวที่วอชิงตัน ดีซีครับ โอ้ แฟนเฟซบุ๊กหลวงพ่อและยูทูบ วันนี้เดี๋ยวเรามาเซกู๊ดบาย เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีนะคะ ขอเชิญทุกๆ ท่านนะคะ มาเที่ยวชมที่นี่ได้นะคะ อากาศสบาย ร่มยื่น ร่มชื่นดีมากค่ะ แล้วก็ขอเชิญญาติธรรมทุกท่านให้มาพักที่นี่ได้นะคะ พักฟรีค่ะ
ใช่
เชิญทุกๆ ท่านนะคะ
สาธุ สาธุ ขอบคุณโยมพี่เจี๊ยบอุตส่าห์มาเยี่ยมโยม
ค่ะ อันนี้
ก็เหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่ามาแล้วประทับใจนะคะ ศาลาที่ท่านสร้างเนี่ย ท่านสร้างกลางน้ำ แล้วร่มเย็นมาก แล้วก็เข้ามาในนี้แล้วมีความรู้สึกว่าแทบจะไม่ต้องใช้พัดลมหรือแอร์เลยค่ะ เย็นธรรมชาติจริงๆ นะคะ น่าอยู่จริงๆ
สาธุ ขออนุโมทนาทุกท่านเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาโดยสวัสดิภาพ สาธุ ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่รับชม